สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง มาตรากบค่ะ มาตรากบคือ มาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ เช่น กบ กราฟ ทัพพี รูปภาพ ธูป กราบ กุหลาบ หาบ อาบ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันบ้างค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าภาพ สะกดว่า พอ อา พอ อ่านว่า ภาพ ธูป สะกดว่า ทอ อู ปอ อ่านว่า ธูป ลาบ สะกดว่า ลอ อา พอ อ่านว่า ลาบ ทับ สะกดว่า ทอ อะ พอ อ่านว่า ทับ เล็บ สะกดว่า ลอ เอะ บอ อ่านว่า เล็บ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กบกันค่ะ คำแรกนะคะ จอบ ฉาบ นับ ขวบ กิบ พิราบ คำตอบ กะพริบ เรียบร้อย สลับ ครอบครัว เติบโต อาชีพ กรุงเทพ เคารพ เปรียบเทียบ รูปภาพค่ะ ต่อไปมาฝึกอ่านประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคแรกนะคะ ฉันชอบดอกกุหลาบ นักเรียนทำความเคารพคุณครู ครอบครัวของฉันอยู่กันอย่างอบอุ่น พิภพรีบอาบน้ำหลังกลับจากโรงเรียน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เลยนะคะ มาดูคำสั่งหัวข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดมาเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายนะคะ คำที่เขาให้มามีคำว่า ขวบ เทพ ชีพ รบ แล้วก็ลบนะคะ คำแรก จุดๆๆคุณ เด็กๆคิดว่าควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า ขอบ เป็น ขอบคุณค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ กรุง จุดๆๆควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า เทพ เป็น กรุงเทพค่ะ มาดูหัวข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนเดินตามทางที่เขากำหนดให้ แล้วนำคำที่เดินผ่านมาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มาดูตั้งแต่ทางเข้านะคะ คำแรกที่เด็กๆเดินผ่าน คิดว่าควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า ต้อนรับค่ะ เดินต่อไปอีกนะคะ ควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า ชื่นชอบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จ แล้วทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ